ก็ทำนองเดียวกันนี่แหละ ทางโน้นก็ไม่ได้ว่างนะ การแนะนำสั่งสอนหรือไม่สั่งสอนถ้าเต็มอยู่นั่น คน มากจริงๆอ่ะสำหรับวัดป่าบ้านตาดนั้นคนมาก เข้าออกทั้งพระทั้งเณรทั้งใกล้ทั้งไกล แต่ยังดีคนแสวงหาอรรถหาธรรม เหมือนคนไข้ เสาะแสวงหาหมอหายานั่นแหละ อย่างนี้ดี ให้พากันปฏิบัติอย่างนี้เรื่อยไป ใจเราเรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของอยู่ตลอดเวลา ทำไมใจจึงต้อง เรียกร้องหาความช่วยเหลือเพราะใจเป็นทุกข์ใจวุ่น ความวุ่นนั้นไม่ใช่ธรรมพาให้วุ่นมีแต่สิ่งที่เคยเป็นข้าศึก ทางศาสนาท่านให้ชื่อว่ากิเลสนั่นแหละพาให้วุ่นพาให้ทุกข์ จิตใจขุ่นมัวก็เพราะสิ่งนี้ได้รับความทุกข์มากน้อยก็เพราะสิ่งนี้ สามีภรรยาทะเลาะกันก็เพราะสิ่งนี้ ถ้าทำเข้าไปตรงไหนแล้วจะมีความสงบร่มเย็น เหมือนกับน้ำที่สะอาดชำระล้างตรงไหนสถานที่ที่นั่นวัตถุนั้นก็ สะอาดสะอาดไป ถ้าน้ำสะอาดเข้าไปตรงไหนก็ที่นั่นสะอาด ถ้าธรรมะเข้าไปที่ไหนก็เหมือนกัน สถานที่นั่นจะบุคคลผู้นั้นสังคมนั้นครอบครัวนั้นจะร่มเย็นเป็นสุข มีความสงบ ตั้งแต่เด็ก ขึ้นมาถึงผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ลงไปถึงเด็ก เพราะพ่อแม่ผู้ใหญ่นั้นเป็นแบบพิมพ์ของเด็กพ่อแม่มีแบบมีฉบับ ลูกก็เรียนจากพ่อแม่อยู่โดยหลักธรรมชาติสิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องเข้าโรงเรียนเพราะเป็นธรรมชาติที่จำเป็น ซึ่งเด็กจะต้องศึกษาจากผู้ใหญ่อยู่แล้วท่านเรียกว่าการศึกษาในหลักธรรมชาติ ในหลักธรรมท่านจึงเรียกว่าบุพาจารย์ ผู้อบรมสั่งสอนฝึกปรือมาก็ตั้งแต่เริ่มแรกก็คือบิดามารดานั่นเป็นสำคัญท่านเรียกว่าบุพาจารย์บุพาจารย์อาจารย์ในเบื้องต้น เนี่ยถ้าเราได้ มีแบบมีฉบับอันดีงามไว้สำหรับตัวของเราแต่ละคนละคนสำหรับผู้ใหญ่แล้วเด็กก็จะได้ยึดนั้นเป็นหลักเป็นเกณฑ์ บ้านนี้ก็มีแบบมีฉบับบ้านนั้นมีแบบมีฉบับต่างคนสำหรับผู้ใหญ่แล้วต่างคนต่างมีแบบมีฉบับ อันดีงามไว้ประดับตัวและเป็นประโยชน์แก่ตัวเองทั้งสังคมด้วยเด็กก็ได้รับ ความดีจากผู้ใหญ่นั่นแหละไปเป็นแบบพิมพ์อันดี แล้วบ้านเมืองของเราก็จะมีความสงบร่มเย็น มีความผาสุกเท่าที่มันไม่ผาสุกเพราะอะไรก็เพราะสิ่งที่มันเคยเป็นข้าศึกนั่นแหละไปทำลาย ทำลายมากทำลายน้อยทำลายอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเฉพาะอย่างยิ่งแม้ในหัวใจของเราไม่ไปเกี่ยวข้องกับใครมันก็ทำลาย มันหักพลิกหักยุ่งอยู่ภายในตัวเองเพราะฉะนั้นใจจึง เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของเจ้าของคือสติปัญญานั่นแหละจะเป็นผู้พิจารณา ให้รู้ในทางผิดถูกชั่วดีและแก้ไขถอดถอนหรือบำเพ็ญในสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะสติปัญญาเป็นผู้นำทางเป็นผู้คิดผู้ค้นในเหตุ หรือผลที่ดีและชั่วแล้วนำมาประกอบหรือปฏิบัติต่อตัวเอง และจิตใจก็ร่มเย็น ถ้าไม่มีเจ้าของก็เหมือนสัตว์ไม่มีเจ้าของไปที่ไหนถูกรังแกอย่างน้อยมากกว่านั้นถูกฆ่า จิตใจของเราก็เหมือนกันจะถูกรังแก ด้วยสิ่งที่เคยเป็นข้าศึกนั่นแหละ ถ้ามีธรรมเข้าเป็นเครื่อง รักษาเป็นเครื่องพินิจพิจารณาแล้วสิ่งนั้นก็ไม่ได้มาทำลายเราอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะมีเครื่องป้องกัน และสิ่งที่จะป้องกัน ความเสียหายหรือความเดือดร้อน นี้ได้ก็คือธรรม เพราะฉะนั้นคำว่าธรรมจึงครอบโลกธาตุนิ่มนวลที่สุดก็คือคำว่าธรรม เข้าสู่ใจแล้วใจก็นิ่มนวลที่สุด ใจมีเหตุมีผลถ้าใจมีธรรมแล้วย่อมมีเหตุมีผล มีการยับยั้งชั่งตวงได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้ผาดโผนโจนทะยาน ด้วยอำนาจแห่ง กิเลสตัณหาทั้งหลาย ในเรื่องของโลกนี้คนเราไม่มีกิเลสมันไม่มาเกิดแหละ ต้องมีกิเลสเป็นเครื่องบังคับให้มาเกิด บังคับให้มาเกิดแล้วก็ให้มาสร้างสร้างก็สร้างเพื่อผลประโยชน์สำหรับกิเลสเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นทุกข์ เพราะเรา เป็น เครื่องมือสำหรับ รับใช้หรือเหยียบย่ำทำลายของกิเลสกิเลสโกยเอาผลเอาประโยชน์ ไปเราได้รับความทุกข์ความลำบากเนี่ยเป็นอย่างนี้กิเลสทำงานภายในจิตใจ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีธรรมเข้าไป ดัดแปลงแก้ไขชำระล้าง อยู่อย่างนั้นโดยสม่ำเสมอเพราะสิ่งเหล่านี้ คอยจะทำลายเราอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ากิเลสนี้เราหลับสนิท มันจะพักงานของมัน ถ้าไม่หลับสนิทมันจะพาละเมอเพ้อฝัน เป็นอย่างน้อยพอตื่นขึ้นมาก็ยุ่งใหญ่ มันนั่นคือกิเลสทำงาน แล้วเราก็ทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายกลิ้งไปกลิ้งมา ในหัวใจของเราอยู่เป็นสุขไม่ได้ เราสังเกตดูที่ว่าใจของเรามันเป็นยังไง มันเคยอยู่นิ่งอย่างนี้ไหมเนี่ยนิ่ง ไม่มี จะต้องถูกตบถูกต่อยถูกทุบถูกตีอยู่นี่ มากน้อยตามกำลังของมันที่เจ้าของ รักษาหรือไม่รักษาถ้าปล่อยตัวเลยมันก็ทำให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยของมันทุกข์มาก <coughs> ถ้ามีการต้านทานรักษาบ้าง ก็เบาลง เรื่อง ความทุกข์ความทรมานทางด้านจิตใจก็เบาลงแล้วยิ่งเรารักษาได้ดีอย่างที่ท่านสอนให้ภาวนาจิตแน่ว ท่านเห็นผลทั้ง ความวุ่นวายสายแสของจิตที่ดิ้นอยู่นี้ มาแล้ว เห็นเหตุเห็นผลเรียบร้อยมาแล้ว จอมปราชญ์ทั้งหลาย และท่านเห็นทั้งผลอันดีงามอย่างและตลอดถึงความดีงามอย่างยิ่งคือจิต ที่แน่ว ถ้าจิตสงบเท่านั้นก็พักเรื่องของอารมณ์เรื่อง ความยั่วยวนทั้งหลาย ไม่มายุแย่ก่อกวนจิตใจให้รับความเดือดร้อนเพราะจิตพักงานด้วยอำนาจของธรรมเป็นเบรกห้ามล้อเอาไว้ และดับเครื่องในเวลานั้นนั่นแหละท่านว่าจิตสงบ นี่พระพุทธเจ้าของเราท่านก็เคยสงบมาแล้ว สรณะของเราสังฆังสรณังคัจฉามิก็เคยสงบมาแล้ว ท่านจึงมาสอนเราให้มีความสงบบ้าง สงบทางใจ ฝึกหัดภาวนา ใจถ้าได้รับความสงบแล้วจะเห็นคุณค่าแห่งความสงบของตนและเห็นโทษในความวุ่นวายสายแสทั้งหลายในขณะเดียวกัน จากนั้นจิตก็เริ่มต่ออัดเข้าสู่ธรรม ประพฤติปฏิบัติตัวให้ดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้น นี่ใจเมื่อมีการบำรุงรักษาอยู่ย่อมจะมีความเจริญรุ่งเรืองไปในทางที่ถูกที่ดีเสมอ ถ้าปราศจากธรรม เครื่องกำกับรักษาแล้วเราอย่าว่าใครต่อใครในโลกทั่วโลกดินแดนเป็นฟืนเป็นไฟไปด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าคนมีคนจนคนโง่คนฉลาด วัยใดก็ตาม ไม่เลือกอันนี้มันไม่กลัวความชั่วไม่กลัว เรื่องความมีความจนความโง่ความฉลาดกลัวแต่ทำอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเอาธรรมเข้าไป ธรรมคือยังไง เวลามันอยากทำความชั่วจะชั่วในทางใดก็ตามก็ทราบก่อนที่จะทำอยู่แล้วว่าความชั่ว เราไม่ทำเสียนี่เรียกว่าธรรม หากห้ามสิ่งที่จะเสียหายแก่ตนในเมื่อทำลงไปแล้วแล้วก็ไม่ทำก็ไม่เกิดความเสียหายนี่ท่านเรียกว่าธรรม จะพูดจะเป็นความเสียหายแก่ผู้อื่นผู้ใดก็ตามลมอันนี้เป็นลมที่เสียหายมากกว่าลมธรรมดาเอารีบระมัดระวังลมธรรมดาใครไม่ห้ามมันไม่ได้ล่ะ มันอยากพัดอยากเบี่ยงไปไหนมันก็พัดไปตามเรื่องของมัน แต่ ลมเหล่านั้นไม่ได้รุนแรงไม่ได้เสียหายยิ่งกว่าลมปากของคน ลมปากที่มีพิษมีภัยไม่มีธรรม เป็นเครื่องรักษาแล้วเป็นลมที่ร้ายแรงมากทำโลกให้ล่มจมได้ทำเจ้าของให้ชิบหายไปปวงได้ทำคนอื่นให้เสียหายชิบหายไปได้ เพราะลมปากที่ เป็นพิษเป็นภัยมาจากกิเลสพ่นออกมานี่เป็นพิษมากเพราะฉะนั้นจึงต้องเอาธรรมเข้าไป บังคับบัญชา ซักฟอกลมปากนั้นให้เป็นลมบริสุทธิ์ ลมเป็นอรรถเป็นธรรม พูดออกมาจากความพินิจพิจารณาแล้วว่าควรพูดหรือไม่ควรพูดพูดหนักเบามากน้อยกว้างแคบขนาดไหน มีเหตุมีผลมาจากจิตใจแล้วย่อมเป็นคำพูดเป็นลมปากที่สวยงามท่านว่าพูดไพเราะเพราะพริ้งด้วยเหตุด้วยผลก็คืออย่างนี้เอง พูดที่เป็นอันตรายแก่ทั้งตนและผู้อื่นก็ คือเราไม่พิจารณาพูดออกมาพร่ำพร่ำพร่ำตามอารมณ์อารมณ์นั้นมันเป็นฟืนเป็นไฟ กระจายไปไหนเผาไหม้ไปหมดนะ จำเอาหน้าลมปากเหมือนกันทีนี้ความคิดความประพฤติก็เหมือนกันการกระทำนี้ไม่ได้ตก น้ำตกดิน มันกระเทือนคนกระเทือนเรา ทำชั่วกระเทือนเราด้วยถ้าเกี่ยวข้องคนอื่นกระเทือนคนอื่นด้วยทำมากทำน้อย ก็กระเทือนไปมากไปน้อยอย่างนั้นถ้าต่างคนต่างทำแต่ความชั่วแล้วโลกนี้ไม่มีความหมาย อยู่กันไม่ได้เลยเพราะเป็นฟืนเป็นไฟด้วยกันหมด เท่าที่โลกนี้อยู่ได้ก็เพราะบ้านเมืองมีขื่อมีแปรอย่างน้อยมีกฎหมายบ้านเมือง ละเอียดเข้าไปนั้นมีศีลมีธรรมเป็นเครื่องบังคับจิตใจไม่แสดงทางความเสียหายออกมาจากจิตใจของตนและพูดออกมาทางวาจาจนกระทั่งการประพฤติความประพฤติ ระงับดับไปด้วยอำนาจแห่งอรรถแห่งธรรมเราก็เย็น พากันจำเอาไว้แล้วก็ปฏิบัติต่อตัวเอง ถ้าเราอยากจะเห็น แดนสวรรค์ ในเมืองมนุษย์แล้วจงนำธรรมนี้เข้าไปปฏิบัติต่อตนเอง ให้มีขื่อมีแปรมีเหตุมีผล อย่า ทำตามความอยากความทะเยอทะยานอันนั้นคือฟืนคือไฟ ไม่ทำผู้หนึ่งผู้ใดให้รับความร่มเย็นเป็นสุขเพราะอำนาจของมันเลย แต่จะเป็นฟืนเป็นไฟตามๆไปทั้งนั้นโลกนี้ก็ เป็นโลกไฟมาลายกันนรกของมนุษย์ก็คือ เหตุของมันก็คือเกิดขึ้นจากการทำความชั่วช้าลามกของมนุษย์นั่นแหละ ทีนี้สวรรค์ของมนุษย์ ที่เราเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาก็เป็นสาเหตุมาจากการประพฤติตัวในด้านศีลธรรมคือคุณงามความดีประพฤติตัวเป็นคนดี เราก็เย็น เราจะไปคิดเอามากมายว่าเราต้องการเงิน แสนเงินล้านเงินเป็นล้านล้านมากกว่าเสาะแสวงหาตัวคุณค่าเข้ามาสู่ตัวของเรา คนเราถ้ามีคุณค่าแล้วมีมากมีน้อยย่อมเป็นสุขไม่เดือดร้อนวุ่นวาย ถ้าไม่มีคุณค่าภายในตัวไร้สาระเสียอย่างเดียวเท่านั้นเอาเงินกองเท่าภูเขา มาทับก็ตายทิ้งเปล่าๆเพราะหนักเงิน เฉยๆตนไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยจากเงินเหล่านั้นนะ ถ้าเจ้าของเป็นผู้มีความเฉลียวฉลาดมีอาจมีธรรมเสียอย่างเดียวมีเท่าไรใช้ได้ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขนั่นที่ว่าคนฉลาดเหนือสมบัติเงินทองเหนือสิ่งทั้งหลายแล้วก็อยู่กันได้ด้วยความสงบร่มเย็นเสมอหน้ากันไปหมดนี่ถ้ามีธรรมเป็นอย่างนั้น ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้นำนี้ไปปฏิบัติ เราอย่ามองอะไรที่มีคุณค่าไม่มีอะไรเกินมนุษย์เรื่องคุณค่า และสิ่งที่จะทำโลกให้ชิบหายเราจะไปถือว่าไฟนี้เป็นสิ่งที่ทำโลกให้ชิบหายไม่หมด หัวใจของมนุษย์นั่นแหละมันเป็น พ่อเป็นแม่เป็นอะไร เป็นอาจารย์ใหญ่ของไฟทั้งหลาย ตัวนี้เป็น มีอิทธิพลมากภายในจิตใจของเราถ้าตัวนี้ได้กระจายไปแล้วมันเป็นฟืนเป็นไฟไปได้หมดเพราะฉะนั้นจงบังคับอันนี้ให้เป็นน้ำเป็นท่าเป็นน้ำดับไฟ แล้วอะไรๆจะใช้ได้หมดนี่แหละความร้อนอยู่ที่ไฟความเย็นความร้อนอยู่ที่ใจความเย็นก็อยู่ที่ใจไม่ใช่อยู่ที่ไฟที่น้ำโดยถ่ายเดียวอันนั้นมันเป็นเครื่องมือ สำหรับผู้เป็นฟืนเป็นไฟภายในใจนี้แล้วจะนำไฟมาเผาตัวเองหรือนำน้ำมาดับไฟ มันขึ้นอยู่กับหัวใจของเราเองเพราะฉะนั้นจึงต้องให้รักษาหัวใจของเราให้ดี การอยู่ด้วยกันการไปการมาการ คบค้าสมาคมนี้มีแต่มนุษย์แหละคบค้าสมาคมกัน ไปที่ไหนก็มีมนุษย์ คบค้าสมาคมกันเพราะมนุษย์นี่เป็นสัตว์ขี้ขลาดหวาดกลัวมากอยู่คนเดียวไม่ได้ ไล่เขาไปอยู่ในบ้าน ก็ไปเถอะสักเดี๋ยวโดดลง หน้าต่างนู่นถ้าเขาปิดประตู ไม่ออกไม่ได้โดดลงหน้าต่างไปหาคุยกับเพื่อนกับฝูงแหละนั่น ไปให้ไปอยู่ในกองเงินกองทองเท่าภูกองเท่าภูเขามันก็ไม่ยอมอยู่เงินทองก็เป็นเงินเป็นทองมันคุยด้วยไม่ได้สุดท้ายวิ่งหายตู่ คุยกับไอ้ตู่ก็ยังสบายนี่มนุษย์เรามันคนขี้ขลาดต้องหาที่พึ่งพิงอิงอาศัยเมื่อเป็นอย่างนั้น เวลาเกี่ยวข้องกันก็ ความให้อภัยกันนี้ให้มาเป็นอันดับหนึ่งเลย อย่าถือสีถือสาซึ่งกันและกันอย่าดูถูกเหยียดหยามกัน ให้เล็งเห็นเจตนาในหัวใจของเราเป็นอันดับแรกว่าหัวใจของเรามุ่งหวังอย่างไรหัวใจของคนอื่นก็มีความมุ่งหวังอย่างนั้นเมื่อเป็นนั้นเราจะปฏิบัติอย่างไรให้พอเหมาะ กับหัวใจของแต่ละกันและกันต้องดูหัวใจของเราแล้วปฏิบัติหัวใจของเราฉันใดก็ปฏิบัติต่อหัวใจคนอื่นฉันนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นการแสดงออกก็ไม่กระทบกระเทือนมีการให้อภัยเป็นของสำคัญ อย่าถือสีถือสากันง่ายๆเช่นรถลา ผ่านกันไปมาเฉียดสีกันเล็กน้อย เพียงถลอกนิดหน่อยเท่านั้นเรื่องใหญ่เรื่องโตเกิดขึ้นแล้วใครไม่ลงใครใครไม่ยอมใครใครก็ว่าแต่ใครถูกใครก็ว่าแต่ใครถูกสุดท้ายสองคนนั่นแหละทะเลาะกัน หนักจากการทะเลาะกันแล้วก็กัดกันเหมือนหมานั่นมนุษย์เป็นหมาเป็นเวลานั้น เพราะไม่มีธรรมมันเป็นหมาได้ไม่มีหางก็ตามเถอะหมาหางด้วนมันยังมีคนหมาด้วนเอาของคนทำไมมีไม่ได้เมื่อไม่มีธรรมที่อย่างเดียวนี่แหละโทษแห่งความไม่ให้อภัยซึ่งกันและกันโทษแห่งความไม่เห็นใจกันเพราะ การเป็นอย่างนั้นไม่มีใครมีเจตนาที่เป็นแต่มันสุดวิสัยที่เป็นไปก็ต้องให้เห็นความสุดวิสัยของกันและกันพอที่พิจารณากันให้ลงในทางสันติคือความสงบร่มเย็นอย่าได้ผูกกรรมผูกเวรจากกันแล้วให้ปฏิบัติอย่างนั้นนี่คนมีธรรมต้องเป็นอย่างนั้น พานเข้าใจแล้วนะวันนี้อธิบายเพียงเท่านี้ละเอาละขอความสวัสดีจงมีแก่พี่น้องลูกหลานทั้งหลายโดยทั่วกันเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพภูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง ตาอย่างนั้น หลวงตาเต็มยศคือหลวงตาที่ดี ท่านได้บิณฑบาต รถมาก็ มาเฉียวบ้างชนบ้างคือเฉียวกลางเฉียวกลางชน ท่านก็ล้มลงไป เขาก็รีบลงไปช่วยรีบไปรีบไปเดี๋ยวตำรวจมาแล้วเราจะจับเจ้าเราค่อยก็ลำบากนะ ของอันนี้ค่อยหาได้ต้องคอยบิณฑบาตตามบ้านเขายังได้ตกที่นี่เพียงค่อยเอาไว้รีบไป ฟังสินั่นล่ะรีบไปรีบไปตำรวจมามันไม่ฟังเสียงเรานะ ไม่ทราบเราจะแก้ตัวว่าไงก็เราก็ตกรถจริงๆก็รถชนเราจริงๆมันอยู่ข้างถนนไปงานไปเฉียด กันหนักบ้างลงน่น บาดตกน่นอาหารในบาตรตกเกลื่อนไปหมดเขาก็ดีคนขับรถก็ดีเขาจะรีบมาช่วยจะมาช่วยรีบไปเดี๋ยวตำรวจมา มันน่าเป็นคติน่าฟังสินั่นแหละ คือผู้ที่รถมันก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาชนมาเฉี่ยวนะมันสุดวิสัยที่เป็นอย่างนั้น ผู้เฒ่าก็บอกว่าให้รีบไปรีบไปนี่เป็นคติหนึ่งจึงได้นำมา